สวัสดีครับ พบกับม่อนซัง ชาแนลอีกแล้วครับท่านอ่าวันนี้เราจะมาดูน้องชาย น้องชายนะฮะน้องชายมาจากไหนฮะมาจากไหนฮะมาจากไหนฮะ เพิ่งมาจากไหนครับผม มาจากค่ายทหารที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมที่ทำอะไรฮะจับปลาค่อนปลา
หากับแก้ม
โอ้หากับแก้ม ปลาท้า แล้วทุกคนดูดูฮะดูฮะ เอามาจากไหนมาเนี่ย เยอะปะ
เยอะ
อ่าไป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 
มันจะเหลือ
มา นะทุกคนตามมาฮะตามมาฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูจับปลาค่อนกัน ไปจับปลาค่อนกัน น้องชายน้องชายน้องชายมาพอดีเลยเออน้องชาย เป็น เพิ่งอ่าออกอ่า อ่าไปเป็นทหารมา เพิ่งมาเพิ่งเพิ่งเพิ่งอะไรนะ
เพิ่งออกจากค่ายมา
เพิ่งออกจากค่ายใช่ไหมโอ้เพิ่งออกจากค่ายมา เขาปล่อยมาใช่ไหม อ๋อได้ลามาห้าวัน มาช่วย อ่า มาช่วยมาช่วยพี่เกี่ยวข้าวด้วย <laughs> อุ้ย โอ้พี่เอาไปทอดนะทุกคน เอาไปทอดนะ เอาไปทอดจะเป็นอะไรเอาไปทอดอ่า เหมือนทำชูชีนะ นะชูชีนะอร่อยนะ นี่คือทอดกรอบๆนี่อร่อยมากเลยนะเนี่ย นี่นะทุกคน ชีวิต ชีวิตแบบบ้านๆ เขาเรียกวิถี วิถีชีวิตแบบบ้านๆเลยฮะในวิถีชีวิตแบบบ้านๆเลยฮะที่เราเคยผ่านมาเนาะ เป็นวิถีชีวิตที่แบบเราอยู่มาตั้งแต่เล็กๆเนาะที่นี่ผมก็อยู่มาตั้งแต่เล็กๆครับ ผมก็แต่สมัยก่อนนี้ตรงโน้นนะทุกคน นะตรงโน้นนะตรงโน้นนะผมจะอยู่ปลูกบ้านอยู่ตรง ตรงโน้นนะฮะปลูกบ้านเป็นเป็นกระท่อมสมัยก่อนนี่จะเป็นกระท่อมฮะ สมัยก่อนนี่จะเป็นกระท่อม อ่าพอพอยุคสมัยเปลี่ยนไปก็จะเป็นหลังคาสังกะสีฮะทุกคน <laughs> ทันสมัยขึ้นเขาเรียกว่าทันสมัยขึ้น
แค่สังกะสี
กลายเป็นนะฮะอะไรฮะ สังกะสีฮะทุกคนสังกะสี ฮะหลังคาสังกะสี พื้นไม้ สมัยก่อนนี่อยู่แบบ เอ่อบ้านๆจริงๆฮะอยู่แบบบ้านๆจริงๆครับทุกคนอย่าลืม สิ่งที่ผมพูดที่พูดประจำนะฮะก็อย่าลืมถิ่นกำเนิด อย่าลืมถิ่นกำเนิดนะฮะทุกคนอย่าลืมถิ่นกำเนิดที่เราเคยเดิน เคยก้าวนะฮะอย่าลืมถิ่นกำเนิดที่เราเคยเคยอยู่นะสิ่งที่เป็นถิ่นกำเนิดที่เราเคยเคยเติบโตมาเนี่ยอย่าลืมครับ อย่าลืมอย่าลืมผู้เล่าผู้เออผู้เอ่อ อย่าลืมผู้เอ่อผู้เฒ่าผู้แก่นะ กับบางทีเราก็เราเราไปทำงานอยู่ที่ไกลเนาะอาจจะไปทำงานในกรุงเทพหรืออาจจะไปทำงานที่ไหนก็กลับมา กลับมาหาผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้นะครับมาเยี่ยมเยี่ยมแกบ้างมาหาแกบ้างมากอดแกมา มาหาแกบ้างอะไรก็ดีครับมันเป็นสิ่งที่ที่ทำให้เรารู้สึกแบบอบอุ่นนะจริงๆแล้วอบอุ่นนะแต่ผมชอบวิถีเอการการการวิถีชีวิตในการใช้ใช้ ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ที่บ้านนอกเนี่ย เขาเรียกบ้านนอกนะ อยู่กรุงเทพเขาเรียก อยู่กรุงเทพนะอยู่กรุงเทพเขาเรียกในกรุงนะครับ อยู่กรุงเทพเขาเรียกในกรุงนะวิถีชีวิตในบ้านนอกเราเนาะก็อย่าลืมถิ่นกำเนิดของตัวเองนะครับ อย่าลืมถิ่นกำเนิดของตัวเองที่เราเคย ที่เราเคย เคยอยู่เคยอาศัยเคยนอนเคย เคยทุกอย่างที่เคยเราเคยทำนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่ดีนะทุกคน การที่เรากลับมาบ้านบ้านเราเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่อบอุ่น กลับมาหาพ่อแม่เรากลับมาหาปู่ย่าตายายนะครับ นะฮะทุกคนนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่า เอ่อรถเกี่ยวครับเดี๋ยวพาไปพาไปดูรถเกี่ยวครับดูสภาพการแต่งตัวลงไร่ลงนาครับทุกคน <laughs> นี่ลงนาฮะ มาเกี่ยวข้าวครับทุกคนไปตามมาครับ มาตามมาครับทุกคน เสียงมันไม่ถึงเสียงมันไม่ถึงหรือเสียงมันไม่ชัด บอกกันด้วยนะฮะทุกคน นะฮะ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขากล้องก่อน เอาขากล้องแป๊บนึง มาฮะได้ขาตั้งกล้องแล้วได้ขาตั้งกล้องแล้วตามมาครับเดี๋ยวพาไปดูรถเกี่ยว สมัยก่อนนี่ใช้มือฮะใช้มือหรือว่าใช้แรงกันเนาะใช้แรงกันเวลาลงลงเกี่ยวข้าวลงอะไรสมัยก่อนนี่จะลงแรงเขาเรียกว่าลงแรงกันเนาะครับ สมัยก่อนนี่เขาจะเรียกว่าลงแรงกันแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปฮะทุกทุกคนยุคสมัยเปลี่ยนไปมันก็ ตอนนี้ เป็นรถเกี่ยวแล้ว มาครับตามมาครับทุกคน
เขาเรียกลงแขกหรือเปล่า
อ่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นลงแขกลงแขก อ่าแล้วก็ลงเขาเรียกลงแรง รถเกี่ยวก็อยู่ตรงนู้นนะทุกคนกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้ก็ก็กำลังเกี่ยวพื้นของอาอยู่นะฮะทุกคน อันนี้เป็นข้าวพื้นนาของอานะก็โอเคนะฮะ ดีอยู่เหมือนกัน นะแต่รวงเล็กนะครับ กำลังดี ใครทำอะไรอยู่ที่ไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะทุกคน หรือใครทำไร่ทำนาทำสวน ใต้คลิปมาได้นะฮะทุกคน ตลกตัวเองไงทุกคน ตลกตัวเอง กี่นาทีแล้วเนี่ย
หนึ่งสามสิบ
ก็ไปไม่คุยอย่างนี้เลยนะ
เรียวสุดละ
บรรยากาศ ในแดน ไม่มีหมวกด้วยนะทุกคน น้องชายก็ ไปเป็นทหารมาก็ตอนนี้ก็ มาเป็นทหารจับปลาตอนนี้ ทหารจับปลาตอนนี้ ก็ออกจาก ออกจากค่ายมาก็มาช่วยแม่นะฮะมาช่วยแม่ ช่วยแม่ เกี่ยวข้าวนะ เช้า นี่คือวิถีชีวิตการ ใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆเรียบง่ายฮะตาม เขาเรียก ชาวบ้านจริงๆครับทุกคน เอ๊ะเสียดายข้าวล้มเนาะ ข้าวมันล้มเยอะข้าวมันล้มข้าวพี่ล้มเยอะนะ รวงข้าวก็สวยอยู่นะฮะทุกคน ต้องอีกประมาณสักสองแดดนะกำลังดีเลยเนี่ย นะ สองแดดก็กำลังดีเลยครับ เนี่ยชีวิตชีวิตเขาแล้วฮะเดี๋ยวพบกับเราเดี๋ยวพบกับผมใหม่ฮะ ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ในท้องทุ่งให้ดูนะครับตรงนู้นก็รถเกี่ยวครับทุกคน รถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่นะทุกคนรถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่ นี่ท้องท้องทุ่งนาจริงๆฮะ อย่าเราอย่าไปลืมถิ่นกำเนิดของเราฮะและที่เราเคยเดินนะที่เราเคยเดิน ถิ่นกำเนิดที่เราเคยแบบ อยู่เนี่ยอย่าลืมครับอย่าไปลืมครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ